อืมอืมร่วง สวยโคตรโหดคนดูจิ้วจิ้วเลยแหละ เอาเว้ยเอาเว้ย สวย <laughs> โคตรตรึงโคตรตรึงโคตรอันตราย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับกับเจ้าตัว patch ที่มาใหม่ สามจุดหกจุดหนึ่ง แล้วก็มีในส่วนของการ collab ระหว่างกันดั้มแล้วก็ในส่วนของ Call of Duty Warzone นั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ได้ซื้อมา สอง ตัวแล้วนะท่านผู้ชมนะก็มีในส่วนของตัวที่เป็นซากุนะท่านผู้ชมนะนี่ซากุกับ Aerial นะอันนี้อันนี้เป็นตัว Aerial เนาะอืม ซากุนี่น่าจะอยู่ในอ่าที่ผมรีวิวไปนะท่านผู้ชมนะซากุน่าอยู่ในเจ็ตนี่ เออเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ตอ่าไอตัวไอตัวเนี่ยนี่นี่สแวกเกอร์นะท่านผู้ชมนะอ่าอันนี้แต่ว่าผมรีวิวไปแล้วนะครับซากุแต่วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของ Aerial นะ Operator Aerial นะครับกับท่า Take Down ปิดฉากของมันนะครับตัวนี้นะถ้าอ่าบาดเจ็บที่คอนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าถ้ามันยังถ้ามันยังไม่มานะท่านผู้ชมนะตอนนี้นะครับถ้ามันยังไม่มานะครับในส่วนของอ่า mobile มันจะมาล่าช้าประมาณวันหนึ่งเนาะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าอ่าเจ้าตัว ซากุนี่มันมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องรอหน่อยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเหรียญตาก็จะเป็นเหรียญตาตัวนี้นะครับ นี่เหรียญตา holder นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของนามบัตรนะครับ นามบัตรเราก็จะได้มานี่เห็นไหมที่ผมใส่อยู่อันแรกสุดเลยนะครับซูอ่าชูชูปล่อยหมัดนะ แล้วก็ในส่วนของปืนนะ ปืนจะมีซากุ matching กันกับอ่า Warship Destroyer นะท่านผู้ชมนะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ปืนของซากุพิษพิษพิษคนดู นี่ต้องเป็นในตัวนี้อ่า นี่ Aerial Beam Rifle กับในส่วนของ Aerial Beam Rifle รุ่นปรับปรุงนะ มี สอง อันนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม ที แซด ห้าหก นะครับ อยู่ในหมวดของ Rifle จู่โจมนะฮะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ตัวนี้นะครับนี่โคตรเท่โคตรตึงนะฮะของแต่งก็ผมจะเปิดให้ดูนะครับของแต่งนะฮะ ปั๊บนี่ของแต่งนะครับนี่มันก็จะมีกระบอกปืน เอ็ม ที แซด อย่างนี้นะท่านผู้ชมอืมนี่เนาะนี่คือกับตลับแม็กหกสิบนัดนะแล้วก็มาในส่วนของอ่าเครื่องรางนะครับจะมีมาให้สองอันในส่วนของฮอสกับครูนะท่านผู้ชมนะนี่ตัวฮอสนะตัวครูเป็นตัวนี้นะครับนี่ฮอสกับครูนะแล้วก็รูปลอกใหญ่ตัวนี้นะครับเป็น ชูเลต้ากับ อ่าตัวนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของปืนใน Aerial Beam จะเป็นในส่วนของ อ่า Marksman Rifle นะครับ เค วี ดี นะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับนี่ โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายนะฮะแล้วก็ในส่วนของอ่าโล่นะครับท่านผู้ชมนะโล่ก็จะเป็นตัวนี้นี่ผมเปิดให้ดู นี่นะฮะโล่ ปั๊บนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโล่มันถึงไม่ขึ้น ปกติมันต้องขึ้นสิครับพี่ แป๊บนึงนะคนดูนะอ่า multiplayer โล่เราอยู่ในหมวดไหนวะนี่นี่โอเคนี่นี่โล่โล่เอสคัสซันนะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับนี่โล่เอสคัสซันนะแล้วก็สติกเกอร์เขาจะให้สติกเกอร์มาด้วยนะครับนี่สติกเกอร์เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่สติกเกอร์ตัวนี้นะฮะนี่สติกเกอร์นะครับนี่ นะครับให้มาสองตัวนะกันดั้มฟาแลกกับในส่วนของอ่ากันดั้มคา ลิบานนะท่านผู้ชมนะ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะนี่มันอยู่ใน loadout ห้านะ multi ผมไปลงไปเล่น multiplayer ให้ดูเลยนะครับ mosh pit เนาะไปโอเค let's go ตึงๆ จริงๆมันมีด่านใหม่มาด้วยนะด่านด่าน Crash นะฮะท่านผู้ชมนะอืมนี่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะอย่างแรกเราก็จะอ่าเอาปืนตัวนี้มารีวิวก่อนนะครับ เอ็ม ที แซด ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ไรเฟิลนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะตอนเรายิงนะครับนี่ผมเปิดกดกดกดให้ดูปืนก่อนนี่นะครับยิงให้ดู นี่เสียงจะประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ผมไปยิงจริงนะครับ สวยนี่ เข้าไป takedown ก่อนคนดู ว้า แล้วอีกปืนหนึ่งนะปืนหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ นี่มันจะเพียงมีเสียงจิ้วจิ้วอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นปืน beam นะนี่เห็นไหม โคตรเท่โคตรตึงนี่เลยเป็นไงนะหัวแตก ดิ่งก่อนครับคนดู โอเค โหดอยู่นะคนดูบอกเลย นี่ marksman นะเป็น marksman ที่แรงจัด โอเค อุ้ย ต่อมาเป็นโล่นะโล่เดี๋ยวผมเปิดโล่ให้ดูนะครับโล่เอาโล่อยู่ใน loadout ไหนนี่โล่จราจรนะมา นี่โล่มาแล้วครับ โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะพี่ นี่นี่ takedown อื้ออื้อ ว้า มาเปลี่ยนกันนะครับทีนี้ผมจะมาเล่นจริงจังละคนดูนะ เอ็ม ที แซด มาสวย นี่ผมเปิดแค่ เอฟ โอ วี ร้อย ร้อยห้านะท่านผู้ชมนะ อ๋อไม่ยิงวะ ไหว โอ้มีนี่มีฮออยู่ด้านบน ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนยิงไล่มันก่อนคนดู สวยสวยสวย โคตรตึงอ่าปืน Aerial โนตรึงยิงฮอล่วงนะฮะท่านผู้ชมนะ กดศูนย์ก่อนครับ สวย ปรับ เอฟ โอ วี เยอะมากก็ไม่ดีนะท่านผู้ชมนะมันมันยิงยากนะครับมันมันแกว่งนะมันแกว่งไวขึ้นนะ ผมจะแบบปรับอย่างนี้แหละให้มันพอดีพอดี ไปเพื่อน เดินนานาสนาสติเกล อุ้ยโอ้โห ลูกซองใครวะเฮ้ย ไหวโคตรตึง ห้าสิบนัดดาคนดูชิวๆ เจี้ยวเจี้ยวเลยแหละ ไปฮะ สวย โอ้ยังเดือดยังเดือดคนดูแมปนี้ ว้า <laughs> ยิงกันโคตรเดือดอะ อุ้ย ยิงข้างหลังสาดซีเลยคนดู เออ โหดแท้ลูกพี่ สวยสวย โอ้ <laughs> ยิงกันโคตรเดือดโคตรโหด ยู เอ วี Active ไปครับ ต้องขึ้นสโคปนะเวลายิงเนี่ยคนดู เดือดจัดเดือดจัดคนดู ว้า กลับมาปั๊บ เอฟ โอ วี หนึ่งร้อยยี่สิบแป๊บนึง ผมเหมือนผมเล่นถนัด เอฟ โอ วี หนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้วอ่ะคนดู ไปลุย ไปครับ อืม ยิงเปิดทางให้เพื่อนก่อนนะคนดูนะอันนี้ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop อืมอืมร่วง สวยโคตรโหดคนดูจิ้วจิ้วเลยแหละ เอาเว้ยเอาเว้ย สวย <laughs> โคตรตรึงโคตรตรึงโคตรอันตราย ลิงก่อนครับคนดู สวย ได้อยู่ได้อยู่คนดูยิงระยะไกล สวยเก็บสองโอ้โคตรโหดคนดู ไปครับ เฮ้ย โว้ย โหลดกระสุนนานแท้หัวหน้า ไปครับ โยนระเบิดไปก่อน นี่ดิ ว้าก็จะเข้าไป takedown ซะหน่อยประตูเฮ้ยกด takedown ไม่ทันงงนะ ไว้ อือระเบิดไปกิน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย โอ้ แม่งโคตรเดือดอะตรงกลางตรงเนี้ย ต้องยิงวงนอกเข้ามานะครับคนดูนะ เอื้อ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่ เอาเว้ยเอาเว้ยพิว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  โอ้ยดูลูกซองใครวะ ตัวนี้โคตรเดือดอะคนดู เฮ้ย เออระเบิดทุกทางแม่งเลย เดี๋ยวได้โยนโยนไอ้นี่ลงไปก่อน สวยฮะ เอาดิเอาดิ โอ้ ลูกพี่ก็ลูกพี่ก็นั่นโพด สวย ผมเปิดฮอก่อน เอาดิเอาดิตึงจัดตึงจัด เอาว่าเอาว่าชิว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 ใหญ่เลยคนดู เอาเว้ยเอาเว้ย Aerial กันน้ำเราโคตรตึง สวยฮะ ว้า <laughs> ไม่เงยนี่มือมือไวจังเลยวะ โอ้โหลูกพี่คักเกิน พี่คือแม่นแต่เว้ย นี่มันเกิดมาเพื่อเล่นลูกซองเลยนี่ว่ะ โว้ เดี๋ยวก็ลูกซองเดี๋ยวก็อะไรเต็มไปหมดเลย สวย <laughs> แพ้เฉยเลย ติง เอาว่าเอาว่าอย่างตรึงอย่างตรึง เย้ เออ ดีนะมันไม่ได้ยิงเรานะท่านผู้ชมนะ เปิดดูก่อนโอ้ค่าห้าสิบห้าตายสิบเก้าคนดูยิงอย่างเยอะ ยิงอย่างตรึงยิงอย่างเยอะน่ะ มาออกมานะครับเมนูหลักแป๊บหนึ่ง International Interna Interna โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า callofduty Warzone Mobile นะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ในนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าผมเติม Aerial มานะท่านผู้ชมนะใน Gundam X Warzone Mobile นะฮะราคาประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับเติมกับเอ่อ Richman Shop ได้เลยนะครับลิงก์เติมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะติดต่อเข้าไปได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรเรโคตรตึงโคตรอันตรายเลยครับฟรี ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย